ช่างช่างทำอะไรครับ
ก็ สวัสดีครับ ผมนาจน้ำน้อยเนาะ ก็วันนี้มาไกลหน่อย บ้านมาซ่อมรถให้บ้านอา หกพันหกระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็ มีชุดลูกยางปั๊มแดงแล้วปั๊มขาว แล้วก็ตี ปอก แขนอาร์มครับ ก็ประหยัดงบ ปั๊มขาว ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ <laughs> สูตรบ้านนอก <laughs> อันนี้ก็กระจกกระดาษทรายเบอร์พัน ก็ เรื่อยๆฝนไปเงี้ยแหละ ฝนไปเลขแปดนะ ไม่ต้องไปกดมากแผ่วๆไปฝนไป ก็ มันเป็นแว่นตาอยู่ในปั้มขาวหกพันหก เนี่ย ฝนไปจนมันเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม อ่า เห็นยัง เห็นยัง อ่า คือของเดิมมันนะเนาะ มันใช้งานมาแล้ว มันก็จะลายเป็นเส้น แล้วเราก็ฝนอันเนี้ยให้หน้าเรียบเลยฝนกับกระจก ฝนเป็นเลขแปดนะ เดี๋ยวไปฝนถูอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะกินไม่เท่ากัน ฝนเป็นเลขแปด แล้วก็มันก็จะมีแผ่น ทองเหลืองขาย ไล่มีหนา มีบางอะไรก็แล้วแต่ถ้าสึกมากก็เอาหนา มันต้องวัดกับเสื้อ ครับ ก็วิธีซ่อมปั้มขาวที่ประหยัดงบดีกว่าเปลี่ยน ก็แต่ถ้าเกิดสึกเยอะเสื้อสึกเยอะก็ต้องเปลี่ยน ครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามี อะไรคืบหน้าเดี๋ยว อัพคลิปให้ฟัง สวัสดีครับ